The Voice สองพันยี่สิบสี่ Presented by Toyota.
จากครั้งเราเคยมีกัน อยู่ก็พลันมาทิ้งกันไป เจ็บช้ำเธอทำกันลงได้หักอกห้ามใจ ไม่เคยลืมลง เจ็บนี้มันแรงเกินตัว เรื่องราวในหัวมันตามมันเตือน เจ็บเพราะจะยอมฟั่นเฟือน สติเลอะเลือนจะลืมได้ลงไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยรักใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยเคยถูกใคร หลอกจนเสียคนอย่างนี้ไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยนอนร้องไห้ไม่อยากรู้ว่าเคยเคยให้ชีวิต ใคร ไป ไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยรักใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยเคยถูกใคร หลอกจนเสียคนอย่างนี้ไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยนอนร้องไห้ไม่อยากรู้ว่าเคยเคยให้ชีวิต ใคร ไป
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัว
ชื่ออ่าลูกน้ำณัฐชานิงสานนท์ค่ะ ตอนนี้อ่าอายุยี่สิบสองค่ะ เรียนอยู่ที่มชคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
โอ้โหเหมาะกับเด็กที่เรียนมช เพราะว่าวิธีการร้องเขาต่อนยอนสุดๆ <laughs> ให้ตายเหอะผมชอบคำว่าไม่อยากมาก
ไม่ค่อยมีใครกล้าเปลี่ยนโน้ตนะ
มันเหมือนความรู้สึกเหมือนพี่เคยเห็นแมวมันร้องไหมครับ
เป็นยังไงฮะ
เมียว
อ๋อ
ไม่แล้วมันดีแล้วผมฟังแล้วผมขี้เกียจเลยอ่ะ
เออ
มันเหมือนผมไม่อยากลุกไปทำอะไรเลยแบบ มันดีจริงๆผมชอบนะผมชอบวิธีการร้องมันเก๋เก๋มากเลย
มัน มันฉีกออกไปนะเหมือนกับ
ฉีกมากเลย
นี่ตะกี้คุณชมใช่ไหม
เหมือนกับโน้ตโน้ต
ชมผมชม
เหมือนกับโน้ตหลักจริงๆแล้วเขาเขาเปลี่ยนโน้ตนะเขากล้าเปลี่ยนโน้ตนะใช่ไหมครับตั้งใจที่จะเปลี่ยน
แปลก
นิดหน่อย
โน้ตตรงนั้นใช่
โอ้
ค่ะ
ไหมอ๋อ
ดีมากเลยครับดีมากเลยครับ
มี มีความกล้าหาญครับ
แล้วปก ปกติได้ร้องเพลงหรือเปล่าครับหรือ
เอ่อ ร้องที่บ้านในห้องน้ำอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่า ยัง ยังไม่ได้มีการออกไปร้องข้างนอกจริงจังเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ
นี่เป็นการร้องข้างนอกบ้านครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอครับ
ปกติร้องในบ้าน
ปกติซ้อมแต่ในห้องน้ำแล้วนี่คือเป็นการต่อหน้าสาธารณชนครั้งแรกเหรอฮะ
อืมก็มีร้องถ้าเป็นงานมหาลัยมีบ้างค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วปกติร้องแนวไหนครับ
เอ่อจะถนัดจะเป็นพวกอาจจะเป็นสากลค่ะหรือไม่ก็อาจจะ บางทีก็ฉีกไปเพื่อชีวิตเลยก็มีค่ะ
มีเพื่อชีวิตด้วย
อุ้ยโอ้โห
อ๋อ
ค่ะ
อย่างเพลงไทยทศงี้ร้องเป็นไหมฮะ
อ่าพอได้อยู่ค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เพลงอะไรครับ
อยากฟังแบบแดงกับเขียวเวอร์ชั่นง่วงนอนสุดๆ
ลองสักหน่อยได้ไหมฮะ
พี่อยากเวอร์ชั่นต่อนยอนพี่อยากฟังมาก ไอ้แดงเป็นส้ม ที่ดง
ได้ไหมครับเพลงไททศมิตรได้ไหมฮะ
ได้ได้
เอาเป็น Hello Mama ได้ไหมคะ
อ่าลอง
โห
อ่าได้
ดูฮะ
เยี่ยมครับ
ได้ครับอยากฟังอยากฟัง
ได้
Hello Hello เฮ็ดอีหยังอยู่นออีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้ที่หน้า ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ ลูกสบายดี
เหมาะเลยอ่ะ
โอ้
เหมาะแล้วจ๋ายเจอเนื้อคู่แล้ว
เขาร้องเพลง
<laughs>
เขาร้องเพลงสื่อสารมากเลยเนาะ
อืม
แบบ
เขามีสไตล์เป็นของตัวเอง
ว้าว
ครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม ผมนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ